แม่พาช็อป
ลูกพาชิม
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พาช็อปลูกพาชิมพามาชมไดโนเสาร์ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดลำปางนะคะ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์นะคะทุกคน เดี๋ยวแม่บีจะพาไปชมกันเลยนะคะ ว่ามีไดโนเสาร์ประเภทไหนบ้างไปกันเลยค่ะ เฮ้ย โอ้ย มันขยับหัวแล้วก็ขยับหางได้นะ แต่เสียดายว่ามันไม่มีชื่อ เราเลยไม่รู้ ว่าตัวนี้ชื่ออะไร ทีเล็กไหม ใช่ทีเล็กไหมไม่ได้ถ่ายรูปแม่หน่อย เออ ไปตรงนู่น มาลินถ่ายรูปอยู่ ถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายได้ไหม
เดี๋ยวก่อน
มันบังป่ะลูก
มันมีที่ถ่ายรูปไหม
เออ ลาวา ใช่ไหมลาวา นี่เป็นอะไรน้ำตกเหรอ เขาให้ไปเหยียบแล้วจะมีไฟขึ้น เฮ้ยมาริน ทักทายหน่อยบายบายโบกมือ เฮ้ย ไหนแม่ขอเหยียบด้วย เฮ้ย ยังไงมารินตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย มันเป็นเหมือน อันนี้เป็นเหมือนจระเข้ไหม อะไรแหละทายขนาดนั้นมารินทายแม่ยัง มารินหนูถ่ายอะไรบ้างแล้วลูก หนูถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูป
อ๋อ อันนี้แมงอย่างไงอ๋อตะขาบเหรอ จระเข้
เริ่มจาก หลาก
ไทไรโนซอรัสเล็ก
มันจะมีขนนะ
อ๋อ แล้วนี่เป็น
โอวิแรปเตอร์ แรปเตอร์
การสูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ อ๋อ บอกแต่ละยุคไว้ อ๋อ เหมือนท้องฟ้าจำลอง ใช่หรือเปล่า โครงกระดูกของปลอม อ๋อ หมายถึงโลกที่ดับไปแล้วหรือเปล่า ตอนที่มัน สลายหรือเปล่า มันไม่มีคำอธิบายอะไรบอกเลยเนาะ Mammal Classification นี่ไง ต่อไปยุคสัตว์เลี้ยงลูกใช่ไหม
อยากเราอ่ะ
มันคือ อ๋อ มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โอ้
ตัวอะไรทำไมปากยาวจัง
แทนไปหาคำตอบซิชื่ออะไร
มันเหมือนงาจางนะ
เฮ้ย มันเหมือนช้างเลยอ่ะ มันเหมือนมีงานะ
มันมาด้านหลัง
สโตเกอร์ดอนสโตโกดอน นี่ช้างเอเชีย จากลิงใช่ไหม จากลิงมาเป็นมนุษย์ รูปเราใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อเป็นรูปเราจริงๆด้วยนี่ไง
ต่อไปนะคะจะเป็นการจัดแสดงแร่ต่างๆนะคะ ในพิพิธภัณฑ์นะคะ นอกจากจะมีไดโนเสาร์แล้วก็ยังมี บอกแร่ต่างๆ เช่น แร่ทองคำนะคะที่เห็นอยู่นี้ มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ แร่ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือแร่ควอตซ์หรือแร่ เขี้ยวหนุมานนะคะ แล้วก็มีแร่ไพโรมอร์ไฟต์นะคะ แล้วก็แร่ทองคำ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแร่ไพโรลูไซต์ แล้วก็มีแร่พ่วงเงินนะคะ ทุกคน ในส่วนของทางออกนะคะ ทางพิพิธภัณฑ์ก็จะได้จัดทำเป็น ภาพจำลองเป็นอุโมงค์เหมืองนะคะ ทุกคน สร้างได้เหมือนมากเลยทีเดียวนะคะ
ลินจะได้ไปอยู่บนใบบัว
เรามาพักทานข้าวเที่ยงนะคะ กันที่ขุนเดชฟาร์มลำปางนะคะ ที่นี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็เป็นจุดชมวิว เขาได้ปลูกใบบัวแล้วให้น้องโมลินนะคะ ขึ้นไป ยืนอยู่บนใบบัวของจริงนะคะ ทุกคน น้องโมลินก็มีความกล้าหาญมากๆเลยนะคะ ที่จะขึ้นไป ที่ไปยืนถ่ายรูปเนี่ยคนละ 50 บาทหรือ 80 บาทเนี่ยค่ะ แม่บีก็จำไม่ได้นะคะ ก็ ยืนบนใบบัวของจริงนะคะ ก็จะ รับน้ำหนักได้ไม่เกิน 20 กิโลหรือเปล่า ถ้าแม่บีจำไม่ผิด แต่ถ้าใบบัวของจำลองที่เขา ตอนนี้เขานำไปซ่อมอยู่นั้นนะคะ ประมาณ 75 กิโลกรัมค่ะ ที่สามารถรับน้ำหนักได้
ว้า
มานี่มาทางแม่นี่
ว
มองกล้องมองกล้อง
เอ้
เออเท่มาก
เดี๋ยวเรา อยู่กันที่เชียงใหม่แล้วทุกคน ไปเราจะพาไปดู บ้านที่เราเช่า จะมี3ชั้นด้วยกันนะคะนี่เขาเปิดแอร์ไว้แล้ว ก็คือ มันจะมีระเบียงทุกห้องเลยนะคะทุกคนนี่อันนี้ระเบียงห้องเรา เก้าอี้ให้นั่งเนาะข้างนอกที่ตู้เย็นตู้เซฟ มีอะไรนะผ้าขนหนู ที่รีดผ้าโต๊ะรีดผ้า นี่มาดูห้องน้ำเขาตกแต่งแบบดีมากนะ ตรงนี้เนาะ มันจะเป็นเครื่องทำน้ำร้อน น้ำร้อนเลยนะเวลาจะเปิดต้องสัมผัสให้มันเป็นสีถ้าสีแดงน้ำร้อนสีเขียวก็น้ำจะเย็นๆหน่อยแล้วก็ปรับอุณหภูมิตรงนี้เนาะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันบ้าง เราจะมาอยู่ที่นี่กัน2 คืนนะคะ จะเป็นส่วนใน ระเบียงชั้นบนสุด ก็สามารถมานั่งเล่นตัด โอ้ อันนี้ห้องนอนที่3นะคะ ทางที่บ้านจะมี3ห้องนอน ว้าวนี่ก็ตกแต่งสวยไม่แพ้กัน โอ้ นี่จะเป็นระเบียงใช่ไหม ค่ะ เป็นระเบียง มาเร็ว โอเค ห้องน้ำก็จะเหมือนกันเลย แต่มี2กระจก โอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวเย็นก่อนนะคะบ๊ายบาย